คนที่มีความขัดแย้งในตัวเองสามารถเจริญสติดูความไม่เที่ยงของความขัดแย้งจนบรรลุมรรคผลได้หรือไม่ขอบคุณครับ ได้นะถ้าถามแบบกว้างๆว่าคนคนนั้นสามารถบรรลุมรรคผลได้หรือเปล่าถ้าคนคนนั้นในชาติชาตินั้นเนี่ยไม่ได้ทำอนันตริยกรรมคือฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่าพระอรหันต์นะแล้วเป็นพระที่ทำสงฆ์ในอาวาสเดียวกันแตกกันแล้วก็ไม่ได้ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดซึ่งปัจจุบันมันไม่มีโอกาสแบบนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะ สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้หมดตัวอย่างก็เหมือนอย่างพระองคุลิมานนะที่อดีตเนี่ยท่านเป็นจอมโจร เอ่อ รู้สึก จำผิดหรือเปล่าไม่รู้จอมโจรคราวแดงนะคือพูดง่ายๆว่าเป็น เอ่อ จอมโจรที่ ทุกคนหวาดกลัวกันที่สุดแหละนะคือฆ่าโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเพียงเพื่อจะเอานิ้วมาห้อยคอนะโดนอาจารย์หลอกนะอาจารย์หลอกว่าจะสำเร็จวิชาขั้นสูงสุดต้องฆ่าคนให้ได้ครบร้อยเอ้ยครบครบพันนะน่ะ ท่านขณะที่ท่านฆ่าคนอยู่เนี่ยเป็นพันคนเนี่ยก็ลองนึกดูนะ serial killer เนี่ยนะมันจะต้องมีจิตใจที่ปั่นป่วนฟุ้งซ่านแล้วก็มีความขัดแย้งในตัวเองอย่างรุนแรงเลยทีเดียวคือมโนธรรมของมนุษย์ทุกคนเนี่ยสั่งว่าอย่าฆ่าแต่ความอยากได้วิชาสั่งว่าต้องฆ่าเนี่ยเนี่ยมันมีความขัดแย้งในตัวเองอย่างมากมายมหาศาลในที่สุดแล้วพอพบธรรมะของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าไปโปรดนะท่านก็สามารถที่จะบรรลุธรรมถึงขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าขัดแย้งตัวเองมีความขัดแย้งกับตัวเองแล้วจะ บรรลุมรรคผลได้หรือเปล่าบอกว่าต้องบอกว่าบรรลุได้ถึงขั้นสูงสุดเลยทีเดียวนะทีนี้ถามว่าถ้าในขณะที่จิตใจยังสับสนยังฟุ้งซ่านยังมีความขัดแย้งกับตัวเองอยู่นั้น จะบรรลุธรรมได้หรือไม่อันนี้ต้องตอบว่าไม่ กล่าวโดยสรุปก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนสภาพความขัดแย้งของตัวเองหรือว่าสภาพฟุ้งซ่านจัดของตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นสภาพที่มีความสงบมีความพร้อมมีความตั้งมั่นมากพอที่จะบรรลุมรรคผลได้เสียก่อน แล้ววิธีที่จะเลิกขัดแย้งกับตัวเองก็คือ นะหาตัวเองให้เจอ ว่าตัวเราจริงๆมันอยู่ตรงไหนกันแน่บางคนเนี่ย นะ ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าตัวเองอยากได้อะไรกันแน่เพราะว่าสองจิตสองใจมาตลอดทำกรรมโดยอาการสองจิตสองใจมาตลอด สองจิตสองใจยังไงก็แค่จะตั้งใจสมมุติว่านะเอาแค่เรื่องการบันเทิงเนี่ยแม้อยากดูรายการนี้จังแต่อีกใจหนึ่งก็เอ๊ะ อีกช่องหนึ่งมันกำลัง ฉายณเดชน์อยู่อะไรแบบนี้นะก็เกิดความรู้สึกสองฝักสองฝ่ายขึ้นมาจะดูช่องช่องไหนดีเปิดมันทั้งสองช่องเลยสับไปสับมาจิตใจมันก็กระโดดไปกระโดดมานี่ยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยนะในชีวิตประจำวันเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้มีคนประเภทนี้มากขึ้นทุกทีคือไม่รู้หรอกตัวเองต้องการอะไรกันแน่มันมีความต้องการหลากหลายไปหมดแล้วก็ตามใจตัวเองมากเกินไปจะเอาทุกความต้องการนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่พอมันเป็นไปไม่ได้ก็เลยต้องสวิตช์แบบนะอย่างรวดเร็วกระโดดไปกระโดดมา ซึ่ง ในที่สุดถ้าตามใจตัวเองมากๆแบบนั้น นะ เออ เราเราเราก็ทำไป กับแค่เรื่องบันเทิงง่ายๆเนี่ยเรายังเรายังไม่รู้ใจตัวเอง เราก็ทำกับทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องนะจะเลือกแฟนหรือว่าจะเอ่อเลือกที่จะเรียนสาขาไหนคณะใดเลือกที่จะประกอบอาชีพการงานแบบใดนะมันเผื่อใจไปหมดมันเผื่อเลือกไปหมดมันไม่เอาจริงสักอย่างเดียวนะเนี่ยไออาการที่เราไม่เอาจริงบ่อยๆเข้าเนี่ยมันกลายเป็นความสับสนในตัวเองมันกลายเป็นความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองที่ตอบตัวเองไม่ถูกว่าตัวเองอยากเลือกอะไรกันแน่นะใจมันอยู่ที่ไหนกันแน่วิธีที่จะมีใจเดียวไม่ใช่มานั่งทำสมาธินะคนที่มีความขัดแย้งในตัวเองมากๆเนี่ยพอลงนั่งสมาธิปุ๊บใจมันก็จะกระ อยากจะกระโดดไปทางโน้นทีทางนี้ทีนะซ้ายทีขวาทีมันไม่ตั้งมั่นอยู่ตรงหน้ามันไม่เอาไอ้สิ่งที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้านะมันจะคอยหันซ้ายหันขวามันจะคอยเอ่อห่วง ห่วงไปข้างหลังแล้วก็ตั้งความหวังไปข้างหน้านะจิตใจเนี่ยมันไม่หยุดหย่อน วิธีที่จะ สร้างความเด็ดเดี่ยวให้กับตัวเองเลิกขัดแย้งกับตัวเองต้องใช้ชีวิตประจำวันอีกแบบหนึ่ง ที่แตกต่างจากเดิม อย่ากลัวผิด ที่จะเลือก อย่ากลัวกลัวพลาดที่จะได้เอ่อเฉพาะไอ้สิ่งที่เรานึกว่า มันเป็นความน่าพอใจแค่ครึ่งเดียวนะอย่าไปรักพี่เสียดายน้องเรามีใจเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือถ้าเมื่อไหร่เอาเรื่องง่ายๆก่อนเลยนะเรื่องการบันเทิงเราอยากดูอะไรเราอยากทำอะไรเอาตรงนั้นนะแล้วก็เมื่อเอ่อทำเสร็จแล้วดูหนังจบนะอยากจะเปลี่ยนไปช่องอื่นค่อยเปลี่ยน เนี่ยทำอะไรเป็นเรื่องๆนะเริ่มจากไอ้อะไรที่ง่ายที่สุดแม้กระทั่งว่าตั้งใจจะตื่นเช้าวันนี้จะตื่นเช้าขึ้นสักครึ่งชั่วโมงตื่นให้ได้ต่อให้ความขี้เกียจมันกดมันบีบมันพยายามที่จะนะดึงเราไว้ไม่ให้ลุกขึ้นจากที่นอนยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาเนี่ยทำอะไรตั้งใจอะไรเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเอาทีละอย่างวันละเล็กวันละน้อยแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆไอ้ความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองหรือว่าความฟุ้งซ่านไม่รู้จะเอาอะไรดีไม่รู้จะเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สุดมันจะค่อยๆหายไป เรื่องเล็กนะไม่มีในโลกนะ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จะเลือกอะไรแม้แต่เรื่องเล็กๆเนี่ยเรื่องใหญ่ๆอย่าหวังเลยที่จะไปเลือกได้นะถ้าหากว่าเรามีความเด็ดเดี่ยวเรามีความสามารถที่จะตอบตัวเองได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะว่าจะเอาอะไรจะทำอะไรดีในขณะนี้มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของวินัยว่าการใช้เวลาให้กับเรื่องเล่นมีมากเกินไปหรือเปล่านะถ้าถ้าเล่นมากเกินไปถ้าพูดพร่ำมากเกินไปเออค่อยๆหยุดค่อยๆหันมาทำเรื่องที่มันเป็นแก่นสารที่มันเป็นประโยชน์เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้จิตใจนะมีความเป็นเป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นตัวของตัวเองไม่ขัดแย้งกับตัวเองแล้วสภาพใจที่ไม่ขัดแย้งกับตัวเองนั่นแหละพอลงนั่งสมาธินะมันก็จะมีความเรียบง่ายมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าสามารถผูกอยู่กับอะไรได้อย่างเดียวแล้วพอเริ่มมีสมาธินะสวดมนต์ได้ไม่ฟุ้งซ่านนั่งสมาธิเห็นแต่ลมหายใจเข้าออกนะ ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็สามารถเห็นตามจริงพอเห็นตามจริงได้นะว่าอะไรอะไรมันล้วนแต่ กำลังแสดงความไม่เที่ยงให้เห็นอยู่นั่นแหละคุณมีสิทธิ์บรรลุมรรคผลแล้วนะครับ